สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮอดเวลาหยอดน้ำกรดแล้วจ้า ต้นนี้นางก็จะออกหลายแหน่หนึ่ง นางเป็นนางเอกของสวน อันนี้มีดแรกค่ะ มีดแรกนางก็จะเต็มถ้วย อันนี้มีดที่สอง กรีดยางกรีดสองมื้อ เว้นมื้อหนึ่งเด้อจ้ะ พักหน้ายางมื้อหนึ่ง ต้นนี้นางก็จะประมาณนี้อะค่ะ ยังบ่ทันเซาย้อยอยู่ค่ะ ย้อยดีคัก แดดก็แจ่ม บรรยากาศก็ดีค่ะ ต้นนี้นางก็ย้อยอยู่ค่ะ ยังจะยังหยดอยู่ อันนี้บ่ต้องถามถึงเลย ความเลอะเทอะ แสดงว่าเจ้าของซุ่มซ่ามเฮ็ดหก ก็จะประมาณนี้ค่ะ แสงแดดรำไรรำไรหน่อย สวนเพื่อนบ้านเพิ่นก็บ่ทันได้หยอดคือกันค่ะ เพื่อนสวนยางก็มี มีหลายคนหลายป่า บ่เป็นตาย้านดอกค่ะ บรรยากาศยามคืนก็ชิลๆ หมู่หลาย ไฟหลาย เดี๋ยวจั่งใดสิถ่ายบรรยากาศยามคืนให้เบิ่ง อันนี้เต็มถ้วยเลย อันนี้นางก็เต็มถ้วยเลย ก็มีความสุขค่ะ ยางเต็มถ้วยหมายถึงเงินล่ะค่ะ หมายถึง ATM กดหมานนะคะ บรรยากาศร่มรื่น ชิลๆ มีความสุข บ่ได้ยุ่งยากนำไผค่ะ เข้าแต่สวนยาง ชีวิตชิลๆ สบายๆ นี่อีกต้นหนึ่ง นางก็เป็นนางเอกคือกัน นางก็จะออกดี ประมาณนี้ค่ะ เฮาไปหยอดน้ำกรดก่อนค่ะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งนำแหน่เด้อค่ะ ฝากเบิ่ง ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ